สวัสดีจ้า กินไปแล้วเนาะจักหน่อยหนึ่งสองตัวแล้วต่อจ้ะ จิบเบียร์ไปน้ำแซ่บๆกับแกล้มจ้ะ อย่าลืมนะจ้า ช่วงเทศกาลบ่ว่าเสีย ช่วงคริสต์มาส ช่วงปีใหม่หรือว่าวันเกิดหรือว่าวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ วันสำคัญอย่างหรือว่า สิไปบ้านหมู่ซื้อไปฝากก็ได้เด้อจ้ะกินนำกันแซ่บๆยี่ห้อนี้แล้วจ้ะ อยู่ Konsum กับอีกายี่ห้ออื่นบ่แซ่บดอกจ้ะ ซื้อมากินเบิ่งแล้วจ้ะตอนนี้ก็กินให้เบิ่งให้เห็นเลยเนาะจ้ะว่าเนื้อแน่นส่ำใดแซ่บๆจ้ะ มันโตอ้วนคือหยังนี่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ จิ้มน้ำจิ้ม กินกับผักสดจ้ะ ผักเขียวๆผักผสมกินบำรุง พอดีได้วีเฮ็ด มาแกมนั่งหมูน้ำบักนาวจ้ะ มื้อนี้มีแต่กับแกล้มบ่มีกับข้าว <laughs> น้ำจิ้มก็แซ่บคักเลยจ้ะ สั่นแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ ยายบีมาฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ กินกุ้งจ้ะอย่าลืมนะจ้ะเด้อ อุดหนุนอีกา Konsum นะคะ